แล้วเหรอครับบัดนี้ บ่มีคือเก่า แต่ก็ว่าบักหอยใส่ยาย ว่าหยังเนี่ย โควิด กี่ฮ้อนจักกี่หนาว เป็นแนวใด สิลักกับข้าวกันเนี่ย ต้องเดินทางไป หาหมดคนครับ เอาก็จั่งไปพ้อกันอยู่หม่องมันแล้วครับผม ภูเขาลำเนาไพร สวีดัสครับ สวัสดีพี่น้องครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ โควิดเป็นจั่งซี้ล่ะ หาเลาะหาหยังนี่ หามันก็บอกอยากกินบักหอยมานะ นี่มันน้ำแห้งเบิดเลยบุญ ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับมื้อนี้ มาเบิ่งพี่น้องมันเกี่ยวข้าวละ เลาะหาเบิ่งไปทั่วทีปทั่วแดน มีเวียกมีงาน เบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา แต่สิบ่นาก็คือทางผานะครับ มันอยู่เป็นดง มันบ่คือ ไป เอาอยู่นี่ก็มีเด้ล่ะ มาม่วนก็มันจะมีนี่ล่ะ
นี่ก่อน
เออ
ว้าย บักกอกต้นใด
ผม ไปก็คือว่าบักหอยใส่ยาย มาหยังเนี่ย ฮะ เด็กน้อยสองคนนี่มาหยังนี่ ฮะ เล่นน้ำติ โอ้ นั่นติเขานี่
เขาด่านะ แต่ว่าเขาไปพูดเรื่อง
มันก็เป็นจั่งซี้วะ มันก็ใหญ่จั่งซี้วะ เอ๊ะ เนาะ เออ เดี๋ยวไปเบิ่งย่าลาวเกี่ยวข้าวเบิ่งกันนะ เป็นตาได้บ่ เออ นำมาฮอดบ่องฮอดบ่อนพุ่นน่ะ เบิ่งเถอะ โอ้ย ข้าวแหม มันข้าวคือหยังนี่ มันคือจั่ง ข้าวมันคือขาท่วงเขาเนาะ ข้าวก็ถืกโลละ 5 บาท มีเงินนี่ไปซื้อกินเอานี่ 5 บาท โลหนึ่งอะ เอ้ย กิโลละ 5 บาท ตันละ 5,000 ข้าวมันบ่งามเนาะ มาหาบักหอยกันเด้อนี่ บ่เกี่ยวข้าว กินเป็นบ่ กินเป็นบ่ข้าว โอ้ย บ่เกี่ยวข้าวเลย มาหน้าแบบใดมาบ่เกี่ยวไหม อีกหน่อยนะ โอ้ มันก็เกี่ยวผู้เดียวเนาะ เนี่ย เนี่ย โอ้ ตรงนี้มันก็บ่ตรงปานใดวะ โอ้ ไอ้ขาละบ่ ทั้งหมาทั้งคน นี่เด้ บักพร้าวแหม คือบ่ไปใส่กองกฐินมาหั่นแหม เอ้า มันก็ไกลเนาะ มาได บุกดงบุกป่าพี่น้องเอ้ย ใช่ล่ะ ไปไหนล่ะ
นี่แล้วอะ
ไปทางนี้แล้ววะเนาะ ไป โอ้ย มัน
ไปตามคูสานี่แหละว่าซั่น
ตามคูสาคือค่ายเดี๋ยววะ
นี่ก็มาป่าอยู่เนาะ
ดำอ้อจ้อแอะแจะมอง ก็ได้กินอยู่หรอวะ อยู่ว่ากลัวว่าเห็ด มีคนมาตัดหญ้าแล้วเหรอ ตัดหญ้าตัดหยังออกให้ดี
เออ มีลูกมีเต้าเนาะ
มีมาเห็ดก็คือเก่าล่ะ ลูกก็เลย ฮะล่ะ โอ้ นี่ของป้านวม โอ้ ดีเด้ ไปไหม นี่เด้ เบิ่งครับ บรรยากาศ โอ้ อันนี้ไฟเทิงดิ เออ มันไหลผ่านมานี่แหล้ว นมเมี่ยงไปเลย โอ้ หินบางนี้นะ เป็นหินสั้นตัวนี้นะ มากับหมากับคุณครูครับ เลาะหาอยู่หากิน ยุคโควิด เอาทางมาพี้ได้ตัวนี้ไปได้ พี่ ทั้งพี่กับแมน เอาเบิ่งดู มีบ่ มีก็สิลงงมซอยอยู่ดอก บรรยากาศริมๆ เขาครับ ยามมื้อเช้านี่คือสิคักว่าเนาะ อย่ามาซูนนะ ไป ไป น่า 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 แต่ย่างวนอยู่เว้ย เอา สิลองงมเบิ่งพี่น้อง มันมีบ่ ตักน้ำฉีดยาบ้านนะ เอา แล้วเหรอครับบัดนี้ บ่มีคือเก่า หายากหาซา ที่รักนี่ ออกก้อนบูบีไป
รีบไป
ครับพี่น้องครับบัดนี้ ก็คือหรอก หนาวซื้อ เด้อ ขอเป็นแรงใจให้ ส่งความห่วงใย จากชายที่เคยร่วมบ้าน หากว่าน้องหักเขา บ่เข้าท่าบ่เข้าท่า เอานี่นะแนวใด ไป มันคือคนป่าแต่ว่าไป ไปบูบี้ไปเดินเดินไป พูดเดินไปก่อน พอคนป่าแล้ว กว่าคนป่า เนี่ยเด็กน้อยชนบทประมาณนี้แหละครับนี่ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะนี่ เอา ไฮ่นา งามปานใดดอก แต่ก็จะได้กินคือเก่าหรอวะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แหละครับพี่น้องครับ คันขาเบิด โอ้ยส่งขายาวมา ครับบุบีเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อ ช่องผู้หญิงแปลกว่าเพิ่นเถาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม